สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ หรือพามาชิมทุเรียนนะครับพื้นบ้านของมาเลเซีย หรือเราเรียกกันในนามของโอฉีนะครับ หรือหนามดำนะครับหนามดำเกิดจากถามคนที่รู้ก็บอกว่าปลายหนามเขาจะมีสีดำนะครับเนี่ย ปลายหนามตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับสุกจัดก็ปลายหนามพวกนี้จะเป็นสีดำก็เลยเรียกว่าหนามดำนะครับจริงเขาเรียกว่าโอฉีหนามค่อนข้างที่จะแหลมกว่ามูซังคิงนะครับนี่ตัวนี้จะเป็นเปลือกของมูซังคิง กับมูซังคิงเนี่ยหนามจะไม่ค่อยแหลมจัดเท่าไหร่นะครับ ตัวหนามเนี่ยจะหนากว่าใหญ่กว่าโอฉีหรือหนามดำนะครับลักษณะไส้ข้างในนะครับโอฉีลักษณะเด่นก็คือเนี่ยครับ จะเป็นลักษณะของสีนี่เลยครับ สีออกคล้ายๆสนิมนะครับตัวนี้ส่วนเนื้อนะครับก็จะแตกต่างนะครับสีสันก็แล้วแต่พื้นที่แต่ว่าเรื่องของเมล็ดนะครับนี่เปิดกินไปก็คือจะเป็นโอฉีก็คือเม็ดค่อนข้างที่จะใหญ่กว่าในกลุ่มของมูซังคิงนะครับเม็ดค่อนข้างที่จะลีบนะครับ มูซังคิง
ฝันไปอีกแล้วฝัน
นะครับอ่าอันนี้เราเราจะมาดูเนื้อกันนะครับ ข้างในอันนี้ก็คือเราดูอ่าผมชิมไปแล้วนะครับ เรื่องของเม็ดเรื่องของอะไรครับเดี๋ยวจะมาผ่าดูครับ แต่ว่าโอฉีเนี่ยลูกค่อนข้างจะสวยเนี่ยพูเต็มนะครับพูเต็มพูเต็มนะครับพูเต็มฝั่งเมื่อกี้ฝั่งนู้นเราพูเต็มหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นทุเรียนตัดนะครับ แต่ว่าสุก สุกสุกงอมแล้วครับ จะผ่านะครับ จะมาเจาะนะครับ ลึกของแต่ละตัวกันเมื่อกี้ก็เราก็คลิปที่แล้วเราก็เจาะลึกของในกลุ่มของมูซัง อ่านะครับดูเนื้อไปนิดนึงนะครับสี นะครับดูสี เดี๋ยวอ่าเอาตัวนี้ก่อน เขาผ่าอย่างนี้เลยนะครับ ตัวนี้สุกจัดแล้วนะครับ เปลือกปีแรกนะครับอ่าเป็นทุเรียนสาวปีแรกนะครับเปลือกจะหนาหน่อยทุเรียนอายุสี่ปี ครับสี่ปีเข้าปีที่ห้าครับ นะครับสี สีจะออกลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ก็คือสุกนิ่มแล้วนะครับ เนี่ยพวกนี้จะสุกนิ่มแล้วเมื่อกี้เราเปิดมูซังคิงไปมูซังคิงตัด เราเกะเร็วนะครับแอนก็ค่อนข้างที่จะ หามหามอร่อยนะครับ สุกงามเหมือนเรากินหมอนทองนะครับหมอนทอง พวกที่กรอบนอกนุ่มใน อันนี้นะครับ ลักษณะของ อ่านี่เลยนะครับ นะครับสี สีนะครับค่อนข้างที่จะ สวยนะครับ โอฉี นะครับสีจะสวยกว่าอ่าในกลุ่มของ มูซังคิงนะครับ นะครับ สีค่อนข้างที่จะเข้ม แต่อันนี้ก็คือมันค่อนข้างที่จะสุก นะครับ สุกเกินไปแล้ว อ่าแต่ว่าบางคนเขาจะชอบ อืมบางเขาจะชอบกินลักษณะอย่างนี้นะครับยิ่งลูกค้าชาวจีนหรือมาเลเซียนะครับ ในกลุ่มของมูซังคิงเขาจะกินแบบปลาร้า ซึ่งสุกจัด แต่คนไทยนะครับ คนไทยเราจะชอบกินห่ามเหมือนกับหมอนทอง ดังนั้นนะครับ การบริโภคก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละบุคคลนะครับ จังหวะการรับประทานก็ขึ้นอยู่ นะครับเราเรามาดูเนี่ยครับ เราเปิดเข้ามาเดี๋ยวจะแป๊บนึงขออีกทีนิดนึง นี่ครับเราเปิดมานะครับนี่ ไหมสี เปลือกค่อนข้างที่จะหนาอยู่นะครับ ในปีแรก นะครับ นี่เลยนะครับ สีจะเข้มกว่ามูซังคิงนะครับ แต่ว่าเรื่องของเมล็ดใหญ่กว่ามูซังคิง นะครับ อันนี้คือพันธุ์โอฉีหรือหนามดำนะครับ ไส้ลักษณะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ทุกครั้งนะครับอ่าจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นในเรื่องของสายพันธุ์นะครับ นี่เลยนะครับ เป็นสายพันธุ์หนึ่งครับที่ น่า นะครับน่าปลูกและน่ารับประทานนะครับ ถ้าอยากให้ อ่าแล้วแต่คนกินบางคนก็ชอบกินแบบนิ่มอย่างนี้นะครับ บางคนก็จะกินแบบนะแต่ผม ลองดูนะครับ ว่าเม็ดมันเหมือนที่ผมบอกหรือเปล่า เนื้อมันหวาน เนื้อมันเนียนนะครับ อืมแต่เรื่องเม็ดเหมือนเดิมครับ เพราะพวกนี้มันมาจากทุเรียนพื้นบ้านนะครับ ทุเรียนพื้นบ้านเนี่ยเม็ดจะใหญ่ อืม นี่เลย เทียบเท่าทุเม็ดทุเรียนพื้นบ้านเลยนะครับ นี่ นี่นี่คือเม็ดโอฉีนะครับ อ่าอันนี้คือเม็ดหมอนทอง ไม่ใช่นะครับ เม็ดหมูซังคิงหมูซังคิงก็เทียบเท่ากับเม็ดหมอนทองนะครับ ก็คือลีบ นะครับลีบใหญ่นะครับ แต่เนื้อก็คือตัวนี้สีจะเข้มกว่า แล้วก็ความเนียนตอนนี้ก็คือตอนที่กินมูซังคิงกับโอฉีเนี่ย มูซังคิงเนียนกว่านิดนึง เพราะว่ามูซังคิงเนี่ยตัด แล้วก็ยังสุกห่าม แต่โอฉีเนี่ยสุก เหลวไปนิดนึง ดังนั้นการชอบกินแต่ว่าโอฉีพอกินไปแล้วมันจะหวานติดคอครับหลังจากเรากินเรากลืนเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะหวานติดคออยู่ นะครับขึ้นอยู่กับการกินนะครับสองสายพันธุ์นี้ก็เป็นอีกสายพันธุ์ที่น่าปลูกนะครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มมีผลผลิตนะครับ ในโซนหลายพื้นที่อันนี้ก็อยู่อำเภอสะเดานะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็มามาดู โอฉีหรือหนามดำนะครับ ฝากติดตาม YouTube ปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้ด้วยครับครับ สวัสดีครับ